เออ นี่แหละ นี่
สวัสดีค่ะ ขอกดหัวใจให้คุณแม่ก่อนจ้า ค่อยคุย โอ้ ขอบคุณครับ ไม่แจ้งเตือน
อันนี้ช่องสำรองไงคุณพี่
ห้องสำรองครับวันนี้ครับ
ช่องสำรองก็จะแบบเหงาเหงาหน่อยนะ แต่ก็พอได้อยู่
ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็พอได้อยู่ วิซีกับคอลลาเจนใครจะเอาเหลือสี่เซตสุดท้ายนะคะ สี่เซตเล็กนะ
ไม่มีเหรอ มีเหรอ ที่ไม่พูด
นี่
อีกนิดนึง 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 อีกนิดเดียว ใช่ไหม
ไม่ปูดหรอก
ก็อย่าจับแรงสิตัวเอง จับแรง <laughs> จับ จับดึงขึ้นมาดูมา แต่เบาๆหนึ่งชองน้ำหนึ่งแก้ว
ตัวเอง ตัวเองว่าเขาผ่าหรือคลอดเอง หึ
แล้วแต่ตัวเองเลย เขาไม่รู้ก็ตัดสินใจไม่ได้
<laughs> ตัวเองว่าเขาผ่าหรือคลอดเองดี
ผ่าไหมล่ะ ผ่าก็ได้ ผ่ามันก็จะเป็นแผลเล็กๆเล็กๆ แต่มันอยู่ตรงนี้ นี่
อยู่ตรงนี้เลยนี่
ใช่ มันอยู่ข้างล่าง เรา เราไม่มีทางใส่อย่างนี้หรอก มันต้องขึ้นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่คลอดเองก็ดี ผ่าคลอดก็ ก็ดี
แต่คลอดเองก็น่ากลัว
อืม
คลอดเองก็น่ากลัว ผ่าคลอดไม่น่ากลัวเลยนะ เขาบอก
ไม่รู้ อันนี้เขาไม่รู้ อย่าคลอดเลยอย่าผ่า
อืม
จะกล้าห้องครับไหมผมก็เข้าไปผมก็อยู่ข้างหน้านะครับ ผมก็ไม่ได้ไปชีวิตช่องเบิ่ง
แต่แต่ว่าลูกจะเปื้อนเลือดขึ้นมานะ
ก็เปื้อนไงก็ไม่มีอะไร
ตัวเองไม่กลัวเหรอ
จะพูดเลยแล้วมันจะดับ
เหรอ ตัวเองไม่กลัวเหรอ
กลัวทำไม
เขาก็จะจับขึ้นมาก็เห็นเป็นอันนี้เลยนะ
อืมก็เอามาให้เขาดูก่อนไม่ให้ตัวเอง
<laughs>
สามร้อยแปดสิบ โอ้ทำไมราคามันดีนะ ถ้าราคาดีนี่ผมกดซื้อนะเนี่ย เราไปปิด flash sale ไหม อืม ผมจะปิด flash sale แล้วนะทุกคน
โอ้ลดไปตั้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
จากห้าร้อยเจ็ดบาทป่ะเหลือสามร้อยแปดสิบ
อืม ลดไปตั้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ผมเนี่ยจะปิด จะปิดตะกร้าดีกว่า ตอนนี้วิซีคอลเจนก็มีนะ วิซีคอลเจนเนี่ย
เพิ่งมาไม่เตือนเลย
ขอบคุณนะครับพี่ส่งมะม่วงให้
อุ้ยพี่หนูกินเยอะมากเลยนะ หนูกินมะม่วงไปเยอะมาก
กินมะม่วงจะ
หนูนั่งกินหนูดูหนัง
กินมะม่วงจะง่วงได้ไง
หนูนั่งกินดูหนังหนูก็นั่งนั่งนั่งกิน
แล้วใครบอกใครบอกให้ตัวเองกิน
ก็มันอร่อย
อร่อย แต่ผม มันมีตัวที่ไม่แข็งด้วยนะ ผมชอบตัวนั้น แต่แข็งยากชอบ
เอกชนเขาให้เข้านะเนาะให้เข้าดิหนูก็เห็นคนเข้าไปด้วยกัน
อืม
เข้าห้องคลอดอะ
ก็ให้สิคีก็ให้สิคะ
ให้คุณพ่อเข้าค่ะคุณพ่อกับคุณแม่เข้าค่ะ
ใช่แล้ว จะเลือกคลอดเอง
คุณพ่อก็จะได้ยินเสียงลูกร้อง ใช่ไหม
ใช่ อร่อยไหมอร่อยครับ
ตัวเองจะดีใจไหม
ดีใจสิ
ตัวเองจะดีใจแบบไหนวะ
ก็ดีใจ
<laughs>
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเห็นไหมเนี่ยเขาคุยกันเรื่องลูกอยู่เนี่ย ได้ยินไหมเนี่ยรู้ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม
นั่นไง
หืมนี่นะ
ดูดีๆดิ นะ
เนี่ย ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมเขากำลังคุยเรื่องลูกอยู่
เงียบเลยนะ
ไม่เงียบเนาะลูกเนาะไม่เงียบ
เงียบเลยนะมะม่วงมีหลายพัน
ถามคุณหมอเลยใช่ต้องไปถามคุณหมอเดี๋ยวจะถามไปในใจนี่แหละที่จะมาถึงนะครับ อ๋อหมอนัดวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้
ก็ยี่สิบสองไปปุ๊บแล้วก็ไปแมคโคร
ที่เขาโทรมาเลื่อน
ก็ยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่หรอ
ไม่รู้แล้วตัวเองเลือกคนเลือกวันเอง
ตายแล้วจำไม่ได้
เขาส่งข้อความมาให้ไงเดี๋ยวเขาก็โทรมาถึงวัน
<laughs> เขาจะส่งมาก่อน
ถึงวันเดี๋ยวเขาก็โทรมา
ก่อนวัน อืม
ฮัลโหลหลับเหรอคะ มีตื่นตอนเช้าด้วยตอนช่วงนี้ หลับตอนค่ำก็มีช่วงนี้ ตอนค่ำก็จะไม่ดิ้น ตอนนี้ดิ้นไหม
ดิ้นวันนี้ก็ดิ้นทั้งวัน
ดิ้นเยอะเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ กลางคืนก็จะหลับแล้ว
ดิ้นทั้งวันนะ อ่ะทุกคนตอนนี้ไฟเบอร์ราคาดีนะ
แม่ท้อง
น้องว่าอร่อยดีใจแล้ว อร่อยครับ
อร่อยค่ะ อืมงูเขียวเลยนะทุกคน
อยู่ดีมามาปุ๊บเนี่ย อู้ ไอ้น้องแต่ตัวเนี้ยถูกโดนจับ
ตัวไหนตัวข้างหน้า
ใช่ตัวมันมาหัวนี้สอง อีกตัวหนึ่งไม่เห็นใช่ไหม
อืม
มันมันมาหาเมียมัน แล้วก็ไม่เห็นเมียมันใช่ไหม
อืม
แล้วมันไปไหนต่อ
หึ ตัวเองรักเขาหน่อยสิ
รักอยู่นี่ไง
ตัวเองรักเขาหน่อย
เรียกพี่สิ
ตัวเองนั่นแหละเรียกเขาพี่
พี่พี่ครับพี่ขายไฟเบอร์ให้ผมนะครับเร็วๆพี่ครับ ไม่รู้ว่ามันให้ถึงเวลาไหนด้วยสิ
<coughs>
ไม่รู้ว่า มีงูระวังนะน้องย่าน้องอันตราย ใช่ระวังแล้วไม่ได้ไปไหนเราอยู่ในบ้าน มันอยู่ข้างนอกครับคุณพี่ มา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 
<laughs>
ท้องตัวเองไง นี่ตัวเองเนี่ยเหมือนกันเลย
เหมือนอึ่งเลยนะ
ไหนดูดิ เหมือนกันไหม ตัวไหนเนี่ยตัวไหนมันแบบท้องใหญ่ๆ
โอ้ย หายใจไม่อิ่ม
นี่ตัวเองเหมือนมันเลย
กุ้งก็เป็นตาแซ่บได้อยู่กินได้
ดูดิ
กินได้กินได้มันบ่มี
ตัวเองตัวเองเหมือนตัวนี้เลย
เดี๋ยวกูจะกิน แต่มันบ่มี
ท้องปุ้งปุ้ง
อืม เข้มดีเป็นตานาย สองมือ ได้เกลือไง เค็มเลย ว่ามันเค็มปะคะ
ดู โทษเหมือนกันไหมเปิดท้องนี้ ไม่เท่ากันเลยวะ เขียบ
ไม่ได้ไปครับผม ไม่ได้ไป เพราะว่า เป็นห่วงคุณพ่อไม่กล้าให้คุณพ่อไปคนเดียว อ่ะลืมเอากล่องข้าว
เอาไหม
เอา ไม่กุ้งเมื่อวาน
กุ้งกุ้งกุ้ง
จะกินกับเขาไหม
ไม่อยาก ไม่อยากกินซอยจุ กินลาบอ่ะ กุ้งอบเกลือ
เอาเสียบไหม
ไม่
ฮะ อึบไก่อย่างคือเป็นสีนี่
รถใส่หลาย
ใช่ยัง
ก็ดี พี่มิ้นขมิ้น หนักเอิ้นหนักเอิ้นก็ดี
อร่อยอยู่นะ แต่ว่า ต้องกินพรุ่งนี้เช้าถึงจะกินแซ่บ
ใส่เยอะมันขิวไหม
อืม
เราเฮ็ดจนแห้งเลยวะ
คือแบบนี้แหละอีสาน
อีสานมันบ่แห้งปานนี้ มันถึงอร่อย
ไปกินข้าวกัน
มันบาดคอเนาะแม่นมันบาดคอ ใครรู้มีคนรู้สึกเหมือนกันไหมว่ามันบาดคอแล้วมันมันก็เลยบ่อยากกิน ตัวเองกันตัวเองดูนะมันเหลือกี่ลูกทุกคนดูนะ ว่าจะกินหมดไหมนะครับทุกคนเหลือประมาณสองสี่ สองสี่หกแปดลูกครับดูนะว่ามันจะหมดไหมนะ
ขึ้นมาสิบโลแล้วค่ะ
อุ้ยระวังดิ
สัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ยี่แปดกว่านี้นี้
อืม
งอกระป๋องหวานแม่นะจะมอกงอกระป๋องหวานผมก็ไม่กินหวาน แต่ดูดูก็กินอยู่
จะเข้าสามสิบวีคแล้วนะทุกคนตื่นเต้นไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันบาดคอเห็นไหมมีคนคิดเหมือนเขาเห็นไหม
อืม
มาต้องกินระวังมันปลึกเข้าคอดิ มันคาคอทำไงอืมค่อยๆกิน นี่แหละมันอันตรายถ้ามันเราไม่ปาด มันก็จะเข้าคอ
โอ้ยกินง้อเนี่ยนะ
เรายังไม่รู้สึก พอน้ำตาล เยอะนะคะพี่กินเนี่ยพี่ตรวจผ่านมาแล้ว
ถ้าตรวจไม่ผ่านเราต้องทำไง ฮะ
เอ้าก็หมายตรวจน้ำตาลอะไรเขาเขาจะให้กินน้ำตาลทำไม เขาไม่เข้าใจ
หืม
อืม
มันเป็นการวัดค่าของน้ำตาลก็
อ๋อทำไมไม่วัดเลยจะต้องกินไหมถ้ากินน้ำตาลมันก็ขึ้นสิ
กับร่างกายไง
อืมแบบไหน
กินเข้าไปแล้วร่างกายมันสิตอบสนองแบบใดจังซี้เขาสิเบิ่งจากการตอบสนองของร่างกาย
อืมตอบสนองมันยังไงบ้าง
หืม
ตอบสนองไง แบบว่ามันมันเข้ากันไหมเนี่ย
อืม
เอาถ้ากินเข้าไปแล้วมันเข้ากันเหรอต้องกินหวานขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ไหม อืม
อืม
ถ้าเราไม่กินแล้วไม่ไปตรวจไม่ได้หรอ เคยตรวจน้ำตาลยังคะยังเลยครับนี่เนี่ยกำลังจะตรวจรอบแรกรอบแรกไม่ผ่านต้องตรวจอีกรอบฮ่า
เอา
ตาย
<laughs>
อ่ะดูนะดูนะเนี่ย เหลือห้าอันนี้ก็เรียกว่าหวานธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นเบาหวานคนท้องก็อันตรายต่อลูกด้วยนะคะเห็นไหม
คือทุกคนจะบอกให้หนูหยุดกินใช่ไหมตอนเนี้ยเอาจริง
กินหวาน ใช่ ใช่ แต่มันก็จะหมดแล้วล่ะซ้ำเลยก็ได้อะห้าลูกนะ เนี่ย เลือกซะด้วย หนูสามสิบวีค ขึ้นมาสิบสี่อันนี้ยี่แปดยังสิบอยู่ครับ ไม่ลุกขึ้นยืนใครใครอยากเห็น
เออสรุปคนท้องกินอะไรได้บ้างคะเขาว่า <laughs> หนูกินทุกอย่าง จริงๆนะแต่หนูอ้วกออกหมด
ไหนลองขึ้นดิลองยืนขึ้นดิ
หืม กินน้อยๆอาศัยกินบ่อยค่ะ
ของเราเดือนกรกฎาคมเดือนกรกฎาคมบอก เดือนกรกฎาคมด้วยเนาะเดือนหน้า
เดือนเดือนเดือน โอ๊ยถ้าเดือน
ท้องกินอะไรได้มั่งคะ
กินได้ทุกอย่างค่ะ
หมอก็บอกกินทุกอย่างแต่ก็กินระวังเอาครับ
ใช่ ก็บ่กินแต่อันเหล้าแต่เบียร์ซะนั่นล่ะ น้องนายกินได้เบิดซุอย่าง
อ๋อแล้วก็ ดิบก็ไม่ต้องกินมาก
อืม
แค่เนี้ย กินแต่กินกินได้แต่ต้องอาสา
เอาทุเรียนมาต่อบัดนี้หนูมีนะทุเรียนอยู่ในตู้เย็นสองพูแต่หนูกินไม่ไหวแล้ว หนูซี่หากแล้วค่ะตอนนี้พี่แจ็คกี้หนูจะหากแล้วมาดูท้องหนูเร็ว
ผ่าหรือคลอดเองเนี่ยเป็นคำถามที่ก็เราเราก็ยังถามกันอยู่
ถาม